เราทุกคนคงเคยท้องร้องจอกๆจนต้องออกมาหาของกินในตู้เย็นตอนดึกๆ แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าสิ่งประดิษฐ์สุดมหัศจรรย์ชิ้นนี้ทำงานอย่างไร การผลิตตู้เก็บของกู้ชีพเหล่านี้ต้องใช้เหล็กกล้ามาผลิตเป็นผนังภายนอก ซึ่งผลิตขึ้นในโรงงานแห่งนี้ เครื่องปั๊มขนาด 160 ตัน จะปั๊มชิ้นส่วนแต่ละชิ้นจากม้วนเหล็กกล้า กระบวนการนี้มีทั้งหมด 36 ขั้นตอน และอยู่ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพ ตู้เย็นเป็นของจำเป็นในการดำเนินชีวิตในยุคนี้ มีการประเมินว่าในอังกฤษมีตู้เย็นไว้เก็บอาหารและแช่เครื่องดื่มมากกว่า 40 ล้านตู้ แต่การทำให้โครงภายนอกเรียบเนียนเช่นนี้เขาทำกันอย่างไร ประจุต่างขั้วจะดูดกัน ดังนั้นในกระบวนการทำสีจึงต้องทำให้เหล็กเป็นขั้วลบ ในขณะที่เครื่องพ่นสีเป็นขั้วบวก นี่จะทำให้สีติดกับโลหะและเรียบเนียน ตู้เย็นประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน เราได้เห็นการปั๊มขึ้นรูปและการทำสีผนังภายนอกไปแล้ว ตอนนี้เราจะใช้พลาสติกมาทำผนังภายในตู้ เตาอบความร้อนสูงจะหลอมพลาสติกด้วยอุณหภูมิ 220 องศาเซลเซียส พลาสติกในรูปของหนืดจะถูกรีดให้เป็นแผ่น จากนั้นจึงนำแผ่นพลาสติกที่ได้มาตัดด้วยใบมีดให้ได้ขนาดต่างๆ และส่งต่อไปตัดให้มีรูปร่างตามที่ต้องการ แต่ละปีคนอังกฤษเปลี่ยนตู้เย็นมากกว่า 2,500,000 เครื่อง นั่นทำให้เกิดภูเขาตู้เย็นหลายลูก จึงเป็นที่มาของการออกกฎหมายที่กำหนดให้ผู้ผลิตตู้เย็นใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แผ่นพลาสติกจะถูกป้อนเข้าไปในเครื่องขึ้นรูปสุญญากาศและถูกเป่าให้พองตัว จากนั้นก็ดันแม่แบบเข้าไปด้านในและดูดอากาศออก พลาสติกจะติดอยู่กับแม่พิมพ์ ซึ่งทำให้เกิดผนังด้านในของตู้เย็นเครื่องใหม่ น้ำเย็นช่วยทำให้พลาสติกแข็งตัวและเกิดเป็นโครงพลาสติกโครงใหม่ตามแบบที่ต้องการ ผนังตู้ด้านในจะถูกนำไปประกอบเข้ากับโครงเหล็กภายนอก และช่องว่างจะถูกเติมเต็มด้วยโฟมฉนวนไฮโดรคาร์บอน แต่ก่อนที่จะทำเช่นนั้น ต้องประกบผนังทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน ผนังโลหะด้านนอกทำหน้าที่เป็นโครง ผนังพลาสติกจะถูกประกบติดด้านใน และสิ่งที่สำคัญจะต้องมีรูไว้ฉีดโฟมเข้าไปในช่องว่างด้วย ตอนนี้ก็เตรียมอัดฉนวนเข้าไปในโพรงที่อยู่ระหว่างผนังทั้งสองได้แล้ว โครงตู้จะถูกยกไปวางไว้ในเครื่องและยึดให้แน่น จากนั้นก็จะต่อหัวฉีดเพื่อฉีดฉนวนที่อยู่ในสภาพของเหลวเข้าไปในช่องว่างระหว่างผนังเหล็กและพลาสติก โฟมจะขยายและแข็งตัวกลายเป็นฉนวนที่เชื่อมผนังด้านในและด้านนอกเข้าด้วยกัน เมื่อดูจากภาพช้าเราจะเห็นภาพการขยายตัวของโฟมได้อย่างชัดเจน ในอดีตฉนวนแบบขยายตัวนี้ทำมาจากสาร CFC หรือโคโรฟลูออโรคาร์บอนซึ่งทำลายชั้นโอโซนของโลก กลางศตวรรษที่ 1990 ผู้ผลิตตู้เย็นจึงเปลี่ยนไปใช้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนแทน เมื่อประกอบโครงเรียบร้อยก็ได้เวลาติดตั้งเทคโนโลยีสำหรับควบคุมอุณหภูมิ ตู้เย็นทำงานโดยการถ่ายเทความร้อนออกจากตู้ อาหารในตู้ไม่ได้ถูกทำให้เย็นโดยตรง และเคล็ดลับของเรื่องนี้ก็คือการทำให้สารทำความเย็นไฮโดรคาร์บอน สารเคมีเหล่านี้จะช่วยถ่ายเทความร้อนจากในตู้ผ่านระบบท่อออกไปนอกตู้ เมื่อความร้อนลดลง อาหารจะค่อยๆเย็นขึ้น สารทำความเย็นจะระเหยในอุณหภูมิที่ต่ำมาก ความร้อนที่ตกค้างอยู่ในอาหาร หรือในตัวตู้เย็นจะถูกเปลี่ยนเป็นของเหลว และเมื่อเดือดมันก็จะระเหยเป็นไอไหลผ่านต่อไปยังท่ออย่างรวดเร็วพร้อมกับความร้อนที่ติดไปด้วย เมื่อไอร้อนไหลผ่านท่อออกไปนอกตู้ มันก็จะถูกปล่อยออกไป ไฮโดรคาร์บอนที่เย็นก็จะไหลกลับไปยังที่เก็บ ก่อนที่จะถูกปั๊มกลับเข้าไปในระบบอีกครั้ง ปั๊มหรือคอมเพรสเซอร์ ซึ่งจะติดตั้งเป็นส่วนสุดท้าย มีหน้าที่ทำให้สารทำความเย็นไหลเวียนไปทั่วตู้ ระบบจะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีรอยรั่ว ดังนั้นจึงต้องเชื่อมทุกจุดให้แน่นสนิท ขั้นตอนสุดท้ายก็ติดตั้งชั้น ลิ้นชัก และกล่องสำหรับเก็บของที่เราหาซื้อมาลงไปในตู้เย็น จากนั้นก็หุ้มด้วยพลาสติกและบรรจุลงกล่องเพื่อเตรียมส่งไปจำหน่าย ถ้าไปค้นของกินในตู้เย็นครั้งต่อไป ก็อย่าลืมขอบคุณนักประดิษฐ์ที่คิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยให้เราสบายท้องเวลาหิวกันด้วยนะคะ